สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูกุลจิรา ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับรายวิชาที่เราจะเรียน เราจะต้องมารู้จักกับครูผู้สอนกันก่อนนะคะ ครูชื่อครูกุลจิราการนานะคะ ชื่อเล่นครูเจน ส่วนอายุนั้นขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถาม นิสัยใจคอของครูเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าหากนักเรียนส่งงานครบตรงเวลาตามที่ครูกำหนด แล้วก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียน ครูก็จะเป็นคุณครูที่ใจดีของนักเรียนด้วยเช่นกันนะคะ แต่ถ้าอยากจะรู้จักกันมากกว่านี้ นักเรียนสามารถมาเจอกันได้ใน Google Meet ตามตารางเรียนของนักเรียนเลย สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นักเรียนจะได้เรียนวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ วแหวน สามศูนย์สองหกสอง ไม่ใช่เบอร์ครูนะคะ รหัสวิชา สามศูนย์สองหกสอง นะคะ อย่าจำผิดกับวิชาอื่นนะคะ ที่คอมพิวเตอร์จะต้องเป็นวแหวนเนื่องจากว่าเราอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นั้น นักเรียนมารู้กันเลยดีกว่าว่าในภาคเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เมื่อเราเรียนการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ นักเรียนก็จะต้องรู้จักว่าการผลิตสื่อคืออะไร ดังนั้นนักเรียนจะได้เรียนวิชาการผลิตสื่อเบื้องต้น การใช้โทนสี หลักการออกแบบ และวิธีการส่งสารต่างๆนั่นเองค่ะ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับคนที่ต้องการออกแบบชิ้นงานต่างๆนะคะ เพราะถ้านักเรียนไม่รู้พื้นฐานของการออกแบบ เราจะไม่สามารถออกแบบชิ้นงานที่ดีได้เลยค่ะ เนื้อหาต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Adobe Photoshop สำหรับนักเรียนที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว ก็จะง่ายกับนักเรียนมากเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐาน นักเรียนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เราจะมาเริ่มเรียนพร้อมกันตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะ เมื่อเราต้องเรียนโปรแกรม Adobe Photoshop ครูก็ขอแนะนำให้นักเรียนไปดาวน์โหลดโปรแกรม Adobe Photoshop ไว้ในเครื่องของนักเรียนเลยนะคะ แต่หากนักเรียนคนใดที่ไม่มีโปรแกรมหรือใช้โทรศัพท์ในการเรียนออนไลน์ ไม่ต้องกังวลค่ะ นักเรียนสามารถไปฟังคำแนะนำการเรียนได้ผ่านทาง Google Meet ตามรายวิชาของนักเรียนเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้วิธีการใช้โปรแกรม Adobe Photoshop เบื้องต้นแล้ว ต่อมาก็คือการสร้างชิ้นงานจากโปรแกรม Adobe Photoshop นั่นเองค่ะ จะมีตั้งแต่การสร้างงานง่ายๆ ที่ใช้สีน้อยๆ ใช้อุปกรณ์น้อยๆ เครื่องมือน้อยๆ ไปจนถึงการเอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราได้เรียนไปมาสร้างเป็นชิ้นงานของนักเรียนเอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเรซูเม่ การสร้าง portfolio สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก Portfolio มีคะแนนมากเลยนะคะ และสำคัญกับนักเรียนด้วย เพราะนักเรียนสามารถเอาไปใช้ยื่นในการสัมภาษณ์เข้ามหาลัยได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ ไม่ได้มีแค่ความรู้เรื่องการออกแบบและโปรแกรม Adobe Photoshop เท่านั้นนะคะ แต่นักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องการเผยแพร่ผลงานอย่างมีคุณธรรม จริยธรรม ข้อควรระวังในการแบ่งปันข้อมูล และการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีด้วยค่ะ สำหรับข้อมูลอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคำอธิบายรายวิชา ผลการเรียนรู้ และเกณฑ์การให้คะแนนต่างๆ นักเรียนสามารถศึกษาได้จากสไลด์ที่ครูส่งเข้าให้ใน Google Classroom ได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืม นักเรียนควรศึกษาข้อควรปฏิบัติในการเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ